สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการค้นหารถญี่ปุ่นมือสองนะครับ ผมกำลังสนใจรถญี่ปุ่นมือสอง เช่น Camry เอ่อสีขาวหรือนิสสัน หรือรถเก๋งหรือรถ เอส ยู วี นะครับที่เป็นสีขาวนะครับ เพราะว่าผมใช้รถ บี เอ็ม สองคัน ก็เวลาเดินทางออกต่างจังหวัดค่อนข้างมีปัญหานะครับ เพราะว่าเราใช้รถเก่าด้วยเอ่อช่างอยู่ต่างจังหวัดที่เก่งเรื่อง บี เอ็ม ก็ไม่ค่อยมี ก็เลยอยากจะได้รถญี่ปุ่นนะครับ นิสสัน หรือว่า Honda หรือ Toyota ก็ได้นะครับ ที่สนใจคือ Camry วันนี้ผมจะมารีวิวการคัดเลือกการดูรถมือสองนะครับว่า Camry นะครับ จะน่าใช้แค่ไหนในราคาประมาณ สามแสน กว่าเนี่ยนะครับ วันนี้ไปดู Camry สองจุดสี่ วี นะครับ Navigator นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ราคาที่เขาตั้งคือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Nissan Teana สองจุดศูนย์ Auto นะครับ เอ่อ รุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ รู้สึกจะเป็นรุ่น สองร้อย เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้นะครับ มาดูความงามของรถ สอง คันนี้ว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับ นิสสันนี่ก็ราคาประมาณ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ติดตามชมรายละเอียดได้เลยครับ
เพื่อชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปด CHANNEL
ดูรถมือสองนะครับ นี่เยอะแยะเลย ที่อยากได้นี่แหละครับ รถมือสองเชียงใหม่ครับ สนใจ Camry คันนี้ครับ สีขาว Camry คันนี้ สวยๆเลย อืม สวยอยู่
อยากได้นะคะ
ครับ เมียจะให้ซื้อกว่านี้ ผมใช้ บี เอ็ม สองคัน แล้วผมไม่กล้าขับขับไกลไง
ค่ะ
อยากได้ญี่ปุ่น รถญี่ปุ่นขับไกล
<chuckles>
ภายในสวยเหมือนกัน ข้างใน สีครีม ข้างใน วิ่งมาแล้วเท่าไหร่นะ
อะไรนะคะ
วิ่งมาแล้วเท่าไหร่ กี่กิโล
วิ่งได้น่าจะแสนนิดๆนะคะ
อ๋อแสนกว่า
แสนต้นๆนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูหนูไม่แน่ใจ
ตรงนี้ ครับ ครับผม อืม ภายในเนาะมีริ้วรอยบ้าง เบาะย่นหน่อย แต่สีนี้ถูกใจเลย ภายใน ดูหลังคา มีริ้วรอยการใช้งานพอสมควร ดูดูเบาะนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะ ภายใน เดี๋ยวค่อยสตาร์ทเครื่องดู รถมือสองก็เงี้ยนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามสมควร แต่ก็ชอบสีนี้นะครับ สีเบจ สีนี้ เบจสีค่อนข้างถูกใจทีเดียว ตรงนี้มี cruise control วาย เพิ่มเสียงลดเสียงประมาณนี้ audio นะครับ โอ้ อันนี้ที่ปิดนี่คืออย่าง
ไหนคะ
ที่ปิดจะอีคืออย่าง ที่ติดไว้อ๋อเป็นเป็นอันนี้หมายเลขรถอ๋อ
มัน มันเป็น
เลขเลขคัสซี
มันเป็นใช่ค่ะเลคซีค่ะ
อ๋อเลขคัสซีครับผมก็งงว่าคืออะไร เกียร์ออโต้
แปะไว้
เกียร์ออโต้ จอเจอนี่ใช้ได้เนาะ
ไหนคะ
จอเจออะไรพวกนี้
ค่ะใช้ได้ค่ะ
อืม ภายในสวยอยู่ แต่ ที่น้องว่าตอนนั้นตัวนี้เนาะที่ว่าถ้าถ้าตัวนี้ผ่านตัวนี้แต่มันก็ดู
ค่ะเทียน่า
รถ
ดูนี่เหมือนกัน
มือสองนะครับเราต้องดูข้างๆตัวรถนะครับ โดยเฉพาะตรงขอบประตูจะต้องมีความ สม่ำเสมอ ช่องห่างจะต้องห่าง เอ่อเท่าๆกันนะครับ ผู้ชมดูตรงนี้นะครับเนี่ยที่ผมเอามือจับ ประตู บานพับระหว่างประตูสองประตูจะต้องมีความสม่ำเสมอเท่ากันนะครับเพื่อจะดูว่ามันมีการซ่อมกันชนมาหรือเปล่านะครับส่วนที่เป็นสีขูดๆเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องธรรมดาของรถมือสองนะครับเนี่ยถ้าถ้าได้ตรงนี้ รูร่องมันสม่ำเสมอเท่ากัน ก็สบายใจนะครับว่าอาจจะไม่ใช่รถที่ชนมา
ลองขับไหมคะ ดูห้องเครื่องลองสตาร์ทฟังเสียงดูก่อน
ขอขอดูห้องเครื่องนิดหนึ่งก่อน
ได้ค่ะ
แล้วค่อยค่อยครับ นี่น้องเซลล์นะครับมาช่วยดู เครื่องเครื่องเครื่อง
ตาม อืมเครื่องจะสวยๆดูรูร่องมุมนะครับ การทำสีดูว่าผ่านกันชนมาไหมนะครับ สีจะต้องเรียบร้อยเหลี่ยมมุมหัวน็อตจะต้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เหลี่ยม รูร่องจะต้องมีความคมชัดเจน น็อตก็ต้องไม่ผ่านการขยับหรือผ่านการขันนะครับ บริเวณอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องดูว่ามันจะมีร่องรอยการชนมาหรือเปล่านะครับ รถมือสองก็ต้องดูลักษณะอย่างนี้นะครับ ละเอียดหน่อยนะครับ
กล้องนี่พี่ ซื้อมาแพง
ฟังเสียงฟังเสียง
เปิดแอร์ไว้
อันนี้เครื่อง สองจุดสี่ เนาะ
สองจุดสี่ค่ะ
กิโล สองแสนเก้า กิโล สองแสนเก้า นะ สภาพภายในยังสวยอยู่เลย แต่ก็เงียบอยู่นะ เครื่องเงียบนะครับ เครื่องเงียบ ภายใน ภาย คอนโซล เกียร์ออโต้นะครับ ท้ายท้ายท้าย ผมก็พยายามดูนะครับ ตามขอบตาม เอ่อเหลี่ยมมุม รูร่องต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรถมือสองนะครับ เราต้องดูตรงนี้มีผ่านการชนมาไหม เอ่ออยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเหมือนโรงงานมาหรือเปล่านะครับ ขอบสีเหลี่ยมมุมต้องเหมือนเดิมนะครับ นี่คือการดูรถมือสองนะครับ
ถ้าพี่ ก็จะ การเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะก็ของเหลว
ครับ
เช็คให้ค่ะ
ดาวเท่าไหร่นะ ถ้าซื้อแบบผ่อน
ผ่อนถ้าพี่ไม่ดาวก็ได้แล้วจัดได้เต็มอยู่แล้วคันนี้
อ๋อครับ
ขอแค่ไม่ติดบูโร
ครับครับ
ค่ะจัดได้เต็มแต่ถ้าพี่ดาวอะค่างวดก็จะถูกลงมาอีก
อืม อืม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 
สมมุติไม่ดาวก็ประมาณหกพันกว่าบาทเนาะ
อืม ไม่ดาวนี่ประมาณหกพัน
ถ้าถ้าดาวก็ ถ้าดาวถ้าไม่ดาวนะ
ค่างวด อืม
ประมาณหกพันกว่าบาท หกพันนิดๆอะ
อืมโตโยต้าจะเป็นระบบ วี เอส ซี รถมือสองนะครับ เราก็ดู รอบๆคันนะครับ โดยเฉพาะตรงฝา อันนี้ก็ฝาแง้มๆนิดหนึ่งนะครับ แง้มๆนิดหนึ่งก็เป็นจุดบกพร่องของรถนะครับ ก็ต้องดูว่ามากหรือน้อยเราพอที่จะซ่อมได้หรือเปล่า แล้วดูตรงประตูนะครับ ตรงนี้จะต้องสม่ำเสมอและขนาด เท่ากันนะครับ ความห่างของประตูกับตัวถังจะต้องเท่ากัน ถ้าเท่ากันก็ มั่นใจได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับต้องดูต้องดูเท่ากัน บางทีก็ต้องเคาะดูนะครับ ถ้าดังแป้งแป้งแป้งเท่ากันก็น่าจะสีสม่ำเสมอถ้าส่วนหนึ่งดังแป้งแป้งส่วนหนึ่งดังปุปุอาจจะเกิดจากการโป้มาหรือปะผุมา ชนด้านข้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือการตรวจ ขอบคุณเจ้าของเต็นท์นะครับที่ให้ผมได้ทดลองขับ Camry คันนี้นะครับ ก็มีความนิ่มนวล speed ใช้ได้นะครับ เครื่องยนต์ ช่วงล่างก็แน่นๆนะครับ เกียร์ก็แน่นๆ ก็ขับเร่ง speed ได้ดี ขับได้นิ่มนวล ก็ สามารถซื้อหาได้นะครับ ในราคาประมาณ สามแสน กว่าบาทครับท่านผู้ชม ภายในของ nissan teana เนาะ nissan teana สวยเหมือนกัน nissan teana คู่ลายไม้มันนี่สวยนะอืม
มีที่ใส่น้ำด้วย
อืมอืม อืม ลายไม้มันสวยดี คอนโซล
คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ปีห้าห้า
เออที่จริงเราชอบ สองจุดศูนย์ นะ มันน่าจะประหยัดกว่า
สองจุดศูนย์ก็ประหยัดนะ
อ่าอันนั้นมัน สองจุดสี่ สองจุดศูนย์
แต่หนูว่า Teana สวยกว่าถ้าในความคิดอะ
อืม อืม อืม
แล้วแต่คนชอบมันหนูว่า
ครับ
อันนี้จะมีที่ลงอยู่ด้วย
แต่เบาะเบอะสภาพ ของ Teana ยังดู เบาะตรงนี้ไม่ค่อยเยินอันนั้นนี่หน่อย อืมอืมมันดูดีกว่านะ สองจุดศูนย์ นะครับ Teana nissan teana อันนี้ไม่ดาวก็ได้ใช่ไหม
ค่ะคันนี้ก็จัดคันนี้ก็จัดได้เยอะอยู่ค่ะ
จัดได้เยอะอยู่อาจจะดาวนิดหน่อยอย่างนี้เหรอ
ต้องลองเช็คดู
ครับ
ห้องเครื่องเราสตาร์ทฟังเสียงได้ค่ะเดี๋ยวพี่ใจมาให้ดีกว่าเนาะ
ครับครับครับ ครับ โอ้หรูเหมือนกันนะครับ nissan teana นะครับ ภายในต้นนี้สภาพเบาะภายในดีกว่า Camry อีก สวยกิ๊บเลยข้างในนั่งดูแล้วโอ้โห หรือว่ารถไหนมาก็รกเหมือนเดิม สวยมาก
ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทเหมือนกัน
ครับครับ
push start
บางทีเราชอบไปนั่งดูช้าๆในดูวิดีโอดู ดูซ้ำแล้วซ้ำอีก หนึ่งพันเก้าร้อยซีซี
เครื่องสองพันค่ะ
เครื่องสองพัน
แต่ตรงนี้มันจะระบุเป็นหนึ่งเก้า
แต่ส่วนใหญ่มันจะปัดเศษปัดอะไร
ใช่ใช่มันจะปัดเสร็จใช่ค่ะ
คศสองศูนย์หนึ่งสอง สองศูนย์หนึ่งสอง ดูเครื่องในของ Teana นะครับ นี่ Teana เครื่องสวย เครื่องสวยเดี๋ยวแต่ละ เครื่องสวยเหมือนใหม่เลย สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ แอล สองร้อย เอ็กซ์ แอล ดูไปก็หรูดีนะครับ หรูดีสวยครับ สวยมาก ดูขอบประตู ดูมันจะสวยกว่า Camry นะ ลายไม้ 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 แล้วก็ลายไม้ตรงนี้ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ มี cruise control เหมือนกัน cruise control เร่งระบบเสียง แอร์ on off วิ่งอยู่กี่กิโล สองแสนสี่หมื่น เก้าร้อย สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสองกิโล โฉบเฉี่ยวเหมือนกันนะเจน่า
อ่ะคนขับ Teana ต้องอธิบาย
อธิบายเลย
อธิบาย Teana มันดีไหนอ่ะ
อืม ครับ อู้กว้างกันเนาะ
กว้างครับ
กว้างอืมสวย
มันมีข้อดีเนี่ย Teana
มันสามารถเปิดได้นะ
เปิดได้เปิดตรงไหนได้หรอกมา
อ๋อค่ะ
ล้วงเอาของ
เออ เดี๋ยวดูเอาลองดู อ๋อ เปิดช่องเฉพาะช่องนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เอาของค่ะ มันจะมีที่พับแขนเมื่อกี้ที่หนูเปิด
เออ อ๋อใช่ใช่ใช่เออ
แล้วก็ล้วงเอาของข้างหลัง
เออแมน
นี่
โอ้เขาท่า
ล้วงของง่ายๆมาดู camry ก็ได้มั้ยจ๊ะ
เออล้วงเอาของจากนนลงมานี่เนาะอ๋อแมน เออ
ตั้งกาแฟ
Camry เนี่ยก็เหมือนเห็นช่องอยู่นะ
เออ เออ สวย
กริบเลยนะคันนี้
สวยดี ครับ
นี่ที่รองก็โอเค
โอ้มี มีเครื่องมือครับ
ครบ
เครื่องมือครบเลย
ยางอะไหล่ใหม่
อืมยังอะไรใหม่ ใหม่กิ๊บเลย ใหม่สวย
ฮัลโหลไอ้
อืม
ก็
จะเอาไปขับทางไกล ไอ้ซื้อ
แนะนำเลย
เอ้ยนี่มานะหนักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันก็ได้
อืม ไม่ได้ดูที่ช่องตอนนี้มัน
โอ้โห ผลงาน
อ๋อช่องนี้ครับเปิดได้อ๋อ
เปิดได้
นี่ช่องวางกาแฟ พักแขนสบาย อันนี้ช่องตรงนี้ เปิดเอาของ
ผมได้ทดลองขับมาแล้วนะครับ ก็มีความนิ่มนวล สปีด ช่วงล่างก็เครื่องแน่นๆนะครับ ก็เป็นรถมือสองที่มีคุณภาพอีกคันหนึ่งเช่นกันนะครับ น่าใช้ครับ
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ต่างดาวเคียงเดือนแต่เหมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปด channel หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม